จ้าจ้าจ้า
บายบายแม่หน่อยบายบายแม่หน่อย
จ้าจ้าจ้า
หึ
อ๋ออันโทรหาอันอันนั้นอุ้ยไลน์หาพี่โอหน่อยซื้อ
อืม
พิมพ์มาส่งมาเป็นบ้านหนู
อืม
อืมก็ตัดใหม่
ระวัง ระวัง ระวัง
ละอองน้ำกระเด็นใส่
ไหลลูกไหลลูก
พูดเลย
โอ้โหยี่สิบ ทำไมไม่ให้ตำรวจเธอ
เย้
เย้
เอา
แม่ถ่ายไม่ได้พ่อตรงนั้นน่ะ
มันทำไมนอนตรงนั้นน่ะมันทำไมไม่นั่งตัวตรง ให้นั่ง ให้นั่งธรรมดา นั่งลูบน้ำไปอะ
ใส่เปิดหลังไหมลูก
เข้าไปในที่พักหน่อย
เย้ อย่าออกแดดแสบตาพ่อ ไปทางนู้น
ไป
น้ำใสก็ทำท่าพาย
คนบังคับนี่ลำบาก
ให้น้องนั่ง
อืมเอาเฮ็ดนี้พอได้
ให้น้องนั่งในเรือแล้วก็น้ำใสก็พา
พอได้ฟัง
พาย
ไม่
ไม่ อยู่นิ่งๆ ไม่ไปไม่ไป
น้องก็อยากเอามือจุ่มน้ำ
สายผักไอ้ขอบออก
อ่า เวลาจะชนหนูผลักออกโอเค
เออ
ผลักเบาๆนะลูกเดี๋ยวความ
น้องจะเล่นน้ำแล้วเนี่ย
ความนี่สนุกเลยนะ
น้ำสกปรกเนี่ย
ไม่ได้ครับ
น้ำไม่สกปรกหรอก
นี่น้ำในเรือเนี่ย
เขาใส่แร่
น้ำในเรือ
อย่างดี
เออปูนขาว
อืม
โอ้ย เล่นแล้วน้ำ
เดี๋ยวพึดเลย
หนูสามารถเล่นได้อีก
เนี่ยดำมันอ่ะ
สี่สิบนาที โอ้ เอาน้องลงไปด้วยน่ะ
อยากพายเรือ
ของ
อยากพายเรือ
พ่อไทยพ่อแต่แม่ไม่ไทยละ
อยากพายเรือ
ให้น้องเอามือจุ่มน้ำหน่อย
อืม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 
อยากพายเรือ
ไปกลางๆดิ
อยากพายเรือ
แดด
หนูมีหมวก
แล้วหนูผักผักมาได้ไหมแล้วพ่อส่งไปเต็นท์นั่น
โอ้ยลูกเล่นน้ำ
เอาไปพายไปด้วย
เอาทิชชู่
ไง
อุ้ม
เออ มา
อ่ะอุ้มไป ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป
หัวน้องหมงอะเออ
เย้
เย้
เย่
ขึ้นมา
มันก็เย่อยู่นะ
เอาขึ้นแล้ว
ตอนเป็น สิลูก
เออ
เย้
อย่าอย่าเพิ่งผลักอย่าเพิ่งผลักอย่าเพิ่งผลักไม้พาย
จะลงอีกแล้วทีนี้